นะอ่า
ค่ะ
วันนี้มาเป็นในนาม Friend ของ vivo
ค่ะ
ยังไงบ้างคะตัวใหม่
ก็ ก่อนอื่นเลยคือรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่ได้เป็น friend ของ vivo นะคะ เพราะว่า คือชอบโทรศัพท์รุ่นนี้มากๆ
อ่า
vivo วีสี่สิบ Series ห้า จี Zeiss Portrait So Pro นะคะ ก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ณิชามากๆเลย เพราะว่าด้วยแบบความที่เขาถ่ายได้หลายระยะ แล้วภาพทุกอย่างที่ถ่ายออกมาเหมือนแบบ เหมือนถ่ายกล้องโปรดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า คือเราเป็นคนชอบถ่ายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมันตอบโจทย์แล้วก็ใช้ได้จริงแบบถ่ายรูปออกมาดูโปรจริงๆด้วย
แล้วสวยด้วยรุ่นนี้ก็สวยมากใช่ไหมคะ
สวย รูปสวยคนก็โอเค
ชอบ feature อะไรเป็นพิเศษคะตัวนี้
ค่ะ จริงๆณิชาเป็นคนชอบถ่ายรูปก็จะชอบเอ่อตัว Zeiss Multifocal Portrait ค่ะ ที่เป็นแบบเน้นการถ่ายแบบหลายๆระยะ
อ่า
ที่ให้ความแบบรู้สึกที่มันแตกต่างกันแบบ คือที่ชอบมากคือแบบว่า สมมุติเราตั้งกล้องถ่ายแค่มุมนี้มุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอเราเปลี่ยนระยะปุ๊บอะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่าง คือเราไม่ต้อง move ไปไหนเยอะเลย
นี่มือโปรเลยสำหรับตัวนี้นี่คือณิชามือโปรแล้ว
ใช่ ก็ก็คือรู้สึกว่าเหมือนมีมือโปรคอยถ่ายรูปให้แบบดีๆเลยละลายหลังอะไรก็สวยมากๆค่ะ
อ่า อ่าฮะแสดงว่าเดี๋ยวลองดูรูปได้เลย ถ้าได้ตัวนี้มาคือชัวร์แบบ รัวๆแน่
ชัวร์ค่ะ มั่นใจมากว่ารูปสวยแน่นอน
รูปรูปสวยเออ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วแล้วมีแบบว่าสีไหน เพราะว่าอันนี้เห็นมีหลายสีด้วยมีสีไหนที่ชอบเป็นพิเศษที่เราเล็งไว้ไหมคะ
เลือกยากมากแต่ว่าคือแต่ละสีก็จะให้แบบ character ที่ต่างกันอย่างสีแบบสี
อ่า
ม่วงอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีความแบบ ลึกลับแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็น
อ่า
character ที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็เราก็ชอบรู้สึกว่ามันเป็นสีที่มีเสน่ห์มากๆสีชมพูก็รู้สึกว่าแบบโอเคน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหวานแสดงว่ามีครบทุกสี
ก็ค่ะ <laughs> เพราะว่า
อ่า
แบบแต่ละวันเราถือออกมาแต่ละสีอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยอีกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโปรที่เป็นสีแบบสีเทา
อ่า
ก็สวยมากๆเท่มากๆ
แล้วก็คือแบบน้ำหนักเบาด้วยแบบเรียบใส่กระเป๋าสบายมาก
เบา ไม่น่าเชื่อว่าเลนส์ที่ดีมากๆจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่น้ำหนักเบาขนาดนี้ค่ะ
อันนี้อธิบายแบบมือโปรเลยคือใช้แบบคล่องแล้ว
คล่องค่ะแน่นอน <laughs> ไปไปลองเล่นมาเยอะมากๆเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบสะดวกจังแบบเราถ่ายภาพ portrait แบบใกล้ๆมากๆก็แบบสวยแบบสีต่างๆอะไรเงี้ยหนูหนูรู้สึกว่ามันพอดีไปหมดเลยชอบมาก
ฝากหน่อยไหมคะฝากให้แฟนๆติดตามด้วย
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับ vivo อยู่แล้วก็รับประกันรุ่นนี้แบบดีแน่นอนค่ะ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองค่ะ รับรองว่าติดใจแล้วก็ใช้งานมือถือได้อย่างมือโปรจริงๆ
อ่ะฝากผลงานเราหน่อยค่ะตอนนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้มีละคร on อยู่นะคะ เรื่องน่านฟ้าชลาลัยทางช่องสามนะคะ เล่นคู่กับพี่เจมมาก็ on อยู่ทุกวันพุธพฤหัสก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ได้ดู feedback บ้างไหมคะเป็นยังไงบ้างแฟน
ดูค่ะ จริงๆคุยกับแฟนคลับใน Twitter เอ่อใน X
เอ๊ะเอ๊ะ
ตลอดเลยค่ะดูคุยกันตลอดอะไรเงี้ยก็จะมี space ด้วยคุยไลฟ์คุยด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะที่คนดูแล้วเขาแบบอินแล้วก็สนุกไปกับบทบาทไปกับละครของพวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าคือจริงๆแล้วคือแต่ละตอนที่ออกไปเราก็มีมา space คุยกับแฟนด้วยแฟนๆด้วย
ใช่คือถ้าพวกเราว่างตรงกันในวันนั้นแบบไม่มีใครติดงาน เราก็จะพยายามแบบรวมตัวกันไลฟ์บ้าง หรือไม่ก็แบบรวมตัวกันตั้งแบบ space ขึ้นมาเพื่อแบบ
react ด้วยปะคะมี react ไปหรือยังคะ react ที่เราละครของเราเอง <laughs> ต้องทำแล้วไหมหลายๆคนอาจจะเรียกร้อง
react ยังยังไม่มี แต่ว่า ได้ค่ะก็ยินดีมากถ้าทุกคนอยากเห็นค่ะ แต่ว่าเวลาได้คุยกับแฟนคลับทุกคนก็รู้สึกแบบเรา appreciate มากๆเลยที่เขาแบบดูละครของเราทุกตอนดูสดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หรือใครไม่ทันไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบยังติดตามละครของเราอยู่ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้ก็คือ อี พี สิบแล้วมันจะแบบมาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดของเรื่องแล้ว
จริงๆยังไม่ที่สุด
มันยังไม่ที่สุดอีกเหรอมัน
มันยังไม่มันยัง
มันยังมีพีคได้กว่านี้อีกเหรอณิชา
โอ้โห ตามดูเลยค่ะ มัน peak peak มากๆ peak ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็ ตอนจบอาจจะเป็นแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึง
อุ้ยมันจะมีการพลิกแบบว่าเราจะแบบไม่เป็นไปตามที่คนอื่นคิดหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูค่ะ เพราะว่าเรื่องมันมาจากหลายทางแล้วก็หลายตัวละครที่แบบว่าจะมาบรรจบกัน ก็ต้องรอดูว่าตอนจบจะเป็นแบบ
แล้วความรักมันจะเลือกไปทางทิศทางไหน spoil ได้ไหม
ความรักไปทิศทางไหนก็ ยังไม่บอกดีกว่าเพราะ
เพราะว่าตอนนี้แบบว่าแบบเหมือนเฮ้ยเราจะแบบเหมือนรู้ใจตัวเองเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็เริ่มรู้ใจตัวเองแล้ว แต่ก็จะไปจบแบบไหนยังไม่บอกดีกว่า เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันอยู่ว่า จะจบแบบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะจบไม่เหมือนกัน
เฮ้ยมันจะมีแบบหักมุมเลยเหรอ
ก็ไม่บอกดีกว่าค่ะ รอรอติดตามแต่ว่า
เหลือ
อยากให้ทุกคนดู
เหลืออีกกี่ อี พี ค่ะเหลือกี่ตอน
อีกหก อี พี นะคะ ถ้าถ้าหนูจำไม่ผิดนะประมาณสิบหก
อ่า
โอเคอาฝากแฟนๆให้ติดตามห้ามพลาดอีกหก อี พี เลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากละครด้วยนะคะน่านฟ้าชลาลัยนะคะ ก็พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมา enjoy สนุกเพลิดเพลินไปกับละครของเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมละครของพวกเรามาดูกันเยอะๆนะคะ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ